ดู เอ็ม วี ด้วยกันเปล่า
ลุกแป๊บนึงเมื่อย
เซ็นให้หน่อยดิ
ไปแล้ว ไม่ดู เอ็ม วี กันเหรอครับนี่
ดูด้วยกันสิดูด้วยกันดูด้วยกัน
ยังไม่มา ยังไม่มา มาหรอยังไม่เด้ง
ดูด้วยกันนี่ ดูด้วยกันนี่มายังอ่ะ
เปิดเลย
มาแล้วเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน
ใกล้แล้วเฮ้ยแต่เราตั้งแจ้งเตือนของ GMM ไว้อะ
เราก็ตั้งไว้ยังไม่มา ไม่มา
refresh ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มา
ตั้งแจ้งเตือน ไม่มา มาแล้วเหรอ
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมามาดู
มาแล้วโอเค
มาดูดู
นี่ไง Official เอ็ม วี มาแล้ว
นี่ไง
มาแล้วเหรอ
มาแล้วฮะ
ชามาดูเร็วมาแล้ว
ชาดมตัวเองนะ
ไปประเด็นเบา
เอาเปิดความกันสิคะ
เราก็ปั่นวิวกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ เปิด เอ็ม วี เปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วค่ะ
ข้างๆไว้ให้เราปะ เออข้างๆไว้ให้เรา
เปิดให้น้อง
ดู เอ็ม วี ก่อนเลยป่ะ
เปิดให้น้องดู
เปิดเลยเปิดเลยจะดูเลย
ชาดูแล้วเหรอ
เงียบๆเลยป่ะ
ดูแล้วเหรอครับ
อุ้ย ใครอ่ะ
มีคนจริงๆตอนถ่าย
ใช้วิธีใด มันพร้อมกันวะ ตัวที่ร้อยฉันทำได้แค่
ของตัวเอง
เหมือนราคาอะไรสักอย่าง
มีเงาสะกิดได้ด้วย
พอเมื่อกี้โดนแกะเตะตูดว่ะ อยู่กันที่เรา
เงาใครอ่ะ
โอ๊ยซี่เกินไม่มีไม่มีนางเอก เอ็ม วี จริงๆเหรอ
ใจหยอก
โอ้ย อุ้ยเกาหลีมาก โคตรภาพแม่งโคตรตัดต่อมากอ่ะ ไม่รู้ชื่อเราชอบผู้หญิงมากเลย
นางเอก เอ็ม วี คือใคร
เก่งมาก
ใจเย็น
จริงๆแล้วพี่จ๋า
ไม่เหมือนแกะเนาะ
อืม
หน้าตาดูเฟลหน้าดูเฟล คนดี ร้ายแรงอะ แกะตัวที่รัก แค่เพียงลืมตา แกะตัวที่ ไม่หลับไม่ค่อยได้ ต้องทำยังไง
ชัดกว่าชัดกว่า
ตอนถ่ายคชาก็ต้องอยู่กับ ซี จี ตลอด
โอ้ยนางเอกตัวเท่ากันเลย
เดี๋ยวได้แค่นี้เหรอ
โอ้ย
โอ้ย ตัดต่อหรืออะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้
อ้าวเป็นคชาที่หายไปวะ
นางเอกไม่น่า
โอ้ยหล่อ อุ้ยหน้าเราอ้วนมากนึกถึงเรื่องการสื่อเลยอ่ะ
เขาไม่
วายนกนก เขาไปกับคู่ใหม่วะ วายนับนกเลย นับนกนับแกะอยู่นับนกอยู่นับนกอยู่
เป็นแค่
แกะกระโดดข้ามคานตัวที่หนึ่ง ว้าวจบเย้
ตามนั้น ทำไมชอบเสียงดังกัน
เราตื่นเต้นไง
ครับ
เอาละค่ะเตรียมปั่นวิวค่ะ
วันนี้กลับยังไงคะ
ก็มีรถมารับครับ
เรียบร้อย
พี่วัว มาทีเดียวจะได้ทำ
ไปแล้ว
นี่ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเนี่ย
แกะมั้งแกะแหละ
ค่ะ ขอคลิปได้เปล่าคะ
ได้ไปแล้วนะ
จะไปแล้วเหรอ พี่อูพี่อู
เอาเลยแป๊บนึง
ใครเปิดแฟลช
ทีละคน
หรือว่าเป็นจอ
ใช่ใช่
แล้ว
yes ให้ใครนะ
อ๋อ
yes
เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงบอกแล้วบอกแล้ว
เมื่อเช้าหนูพูดไม่รู้เรื่องเลย
ปากกาจ้า
มายังคะ เซ็นของพี่เจี๊ยบใช่ไหม อันเดียวเลยป่ะหรือว่า อ๋อต้องคนละอันใช่ไหม ก่อนพี่เจี๊ยบก่อนนะ
คลิปอะไรครับ
พี่เจี๊ยบเจี๊ยบ
Happy Birthday พี่เจี๊ยบครับมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ Happy Birthday ครับ
อีกคนหนึ่งได้ไหมคะ ใช่ขออีกคนหนึ่งนะคะ ขออีกคนหนึ่งได้ไหมขออีกคนหนึ่ง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตู่
ตู่
พี่ตู่
สุขสันต์วันเกิดพี่ตู่ครับมีความสุขมากๆนะครับขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะฮะบ๊ายบาย Happy Birthday
อาจารย์ขอคลิปด้วยพลอยอ้วน
อ่ะสองคนนะเดี๋ยวเราไปละเราต้องไปต่อยมวย
พลอยอ้วน
Happy Birthday พลอยอ้วนครับ ก็มีความสุขมากๆนะฮะอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะครับ
แล้วให้กันได้
Happy Birthday คุณก้อยนะครับมีความสุขมากๆนะครับขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ Happy Birthday ครับ ขอตัวนะทุกคน
ไปแล้วเหรอ
ในไลฟ์ถามว่าทำไมนักแกะตัวที่ร้อยทำไมถึงลืมตาทำไมไม่ถึง
ตื่น เออบอก ไหมอย่าบอกบอกให้อวยพรให้
มันเอ่อเนื้อเพลงมันต้องสอดคล้องกับเมโลดี้
ให้บอกว่าอะไร
ถ้าเมโลดี้แบบไม่ได้มันไม่สอดคล้อง
เดี๋ยว
ลองนึกภาพดูนะนักแกะตัวที่ร้อยฉันทำได้แค่เพียงข่มตา
ใช่ไหม
เอาสูงสูงสิ
ค่ะวันเกิดพี่อันนี้ถ่ายรูปด้วยได้ไหมอ่ะ
เรามามาสุดท้าย
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
รอคนอื่นรอ เราจากวันศุกร์ได้ไหม
ไปดิไป
ได้ได้ได้เอาวันศุกร์ได้ นะ ครับ ไปก่อนทุกคนเจอกันกลับบ้านดี
เราเกิดคิดถึงเธอเราถ่ายรูปได้ไหม
ๆอะไรนะ
ขอรูปเดียวหน่อย
ไปถ่ายด้วยกัน
ขอรูปเดียว
เอ้า ขอรูปเดียว
เร็วคนอื่นรอเรา
จ้า แป๊บหนึ่งสอง เอายี่ ดีงาม
เจอกันกลับบ้านดี
ไม่เคยไม่เคย พี่กระชาที่ทวิตนะตอนนั้นหลับวันไหนล่ะยืนยิงหนูเป็นเสาเลยนะ
นอนไปแล้ว
พี่กระชาอาร์มได้ voice ไปหาพี่กระชาบ้างปะ
อะไรนะ
อาร์มอ่ะ ได้ voice ไปหากระชาปะ
จำไม่ได้
เร็วๆนี้ไม่มีไปไม่มี voice ไม่มี
อะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน
เอา พี่นุ๊ก
สบายดี
ส่งตรงนี้นะ
หาใครครับ หาใคร
บ๊ายบาย
เฮ้ย จ่าจำไว้ที่ได้ไหมจ่าจำไว้ที่เราไปต่อยมวยข้างหน้าได้ไหม โอ้จ่าจ่าจ่าไปจ่าไปไป ก็จ่าครับบริษัท ไปไป ขอบคุณครับ ถ้าจะมองก็มองข้างหลัง เฮ้ยไปเลยเปล่า ไม่ใช่พันเจ็ด บ้าขึ้นหมื่นเร็วขนาดนั้นแบบไม่ใช่แล้วไม่ใช่
จริงๆก็สงสัย
ค่ะ
กลับบ้านดี
บ๊ายบาย
พี่ชอบ
บ๊ายบาย
เขาเขินอ่ะ
ๆลดความอ้วนด้วยนะเธอ
ไปไปได้ไปแล้วไม่ต้องใกล้
อะไรวะ ไม่เอาละ หมดละ หมดพื้นที่แล้ว เขาให้แค่นี้
เริ่มแตกแล้วต้องเดินไป
ไม่เดินแล้ว
ไปไง สู้ไม่ได้ สิ่งบนทางค่ะ โอ้โห ขึ้นมอไซค์ไหม
เรียกรถแท็กซี่เปล่า
เอาเหรอ
เอากลับมา
ต้องคนละปี
เอามาจากกับเขาสนใจ
พยายามมาก
ยาวมาก ไม่รับสายตาก็จะไม่หยุดจ้ะ
ขนาด ไปหน้าไป